ช่วงต่อไปค่ะช่วงของพาณิชย์บอกข่าวนะคะอยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านพาณิชย์วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันคะ
ครับก่อนอื่นเหมือนทุกครั้งนะครับก็พยายามที่จะเน้นย้ำให้กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โควิด -19 นะครับยิ่งมีข่าวในเรื่องของการ สายพันธุ์ใหม่อะไรใหม่เพราะนั้นก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนก็มีการระมัดระวังโดยต่อเนื่องนะครับเมื่อวานผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,761 รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป ทั้งหมดนะครับในส่วนของผู้ต้องขังในเรือนจำก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ เสียชีวิต 13 รายนะครับก็ยังถือว่าเป็นถึงจะเริ่มลดลงแต่ก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังป้องกันตัวเองอย่างดีเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับรวมทั้งในส่วนของ วัคซีนนะครับยังไงก็ฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ สำหรับราคาสินค้านะครับช่วงนี้สินค้าเกษตรหลัก กำลังเจริญเติบโตนะครับข้าวนาปี นะครับในส่วนของ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนมันสำปะหลังนะครับก็ 2-3 วันก่อนก็มีฝนตกมาติดต่อกันก็ทำให้บางพื้นที่ที่ ข้าวโพดทำท่าจะแล้งแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี75 บาทต่อกิโลกรัมผักชีลงมาจากเมื่อวาน10 บาทต่อกิโลนะครับผักชีลาว25 บาทต่อกิโลกรัม ลงมา5 บาทต่อกิโลพริกฮอตแดง 50-60 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียว 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว 20-25 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน 10-15 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ คะน้า16 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำ8 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำดอก12 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกราคาลงมา1 บาท ลุย10 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ10 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะขึ้นมา2 บาทต่อกิโล กวางตุ้ง ก็10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับหอมแดง50 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็แตงกวา13 บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ราคาทรงตัวนะครับ หมูนะครับราคาเนื้อสุกรหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังอยู่ที่112 บาทต่อกิโลนะครับหมูเนื้อแดงก็ยังคงอยู่ที่200 บาทต่อกิโล3ชั้น230 บาทต่อกิโลแล้วก็เนื้อสัน220 บาทต่อกิโลนะครับไข่ไก่ เบอร์0 4 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลต่อฟองนะครับต่อฟองขอใส่ครับเบอร์1 4 บาท 20 สตางค์ต่อฟองนะครับแล้วก็เบอร์2 4 บาทต่อฟองเบอร์3 3 บาท 80 สตางค์ต่อฟองนะครับเป็นราคาสินค้า เมื่อวานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนที่เราเรียกว่ากรอ.นะครับโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกฤษ คงเมืองนะครับเป็นประธานในการประชุม ร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐและก็หน่วยงานภาคเอกชนนะครับองค์กรภาคเอกชนก็มีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะการ เตรียมที่จะเปิดเมืองนะครับรองรับให้มีนักท่องเที่ยวในการเดินทางมาตรการรัฐบาลที่ผ่อนปรนนะครับก็โดยเฉพาะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็มีการ พูดถึงกันในหลายๆมุมนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังมอง ในเรื่องทำยังไงที่จะดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามา เที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้มากขึ้นนะครับก็มีการพูดถึงการใช้ กีฬานะครับการใช้กีฬาเป็นตัว ที่จะดึงนะครับเรากำลังจะจัดแข่งเปตองชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรอะไรลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็คือใช้กีฬาเป็นกลไกในการที่ดึงคนเข้ามาเพชรบูรณ์มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของ เศรษฐกิจด้านอื่นๆก็ มีการพูดถึงว่าทำอย่างไรถึงจะช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับในช่วงที่ เปิดเทอมนะครับในการที่น้องๆหนูๆเด็กนักเรียนไปโรงเรียนกันในการช่วยค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับ ก็มีการเสนอกันหลายมุมมองซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้ให้ ข้อคิดเห็นแล้วก็ให้ทางฝ่ายเลขานะครับดำเนินการประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการที่จะพยายามที่จะช่วยลดรายจ่ายของผู้ปกครองในเรื่องของการดูแลบุตรหลานเรื่องการศึกษาให้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เอามาเล่ากันฟัง
ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ